ดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้พวกเราช่องแอมสกุระ Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว ร้านหมูปิ้งแล้วก็รีวิวรถนะคะ ร้านหมูปิ้งที่ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ว่าจะเปิดเดือนไหนไม่รู้ <laughs> นี่นะคะร้านหมูปิ้ง ไปเราไปดูรถกันเลยนี่นะคะเป็นรถ มีหมานอนแบบหมาไม่ใช่หมาบ้านเรานะ เป็นหมาชอบมาบ้านเรานะคะ นี่เป็นรถจ้านะเอาไว้ขี่ไปตลาด นี่เป็นรถไปเมืองนะคะของปู่อันนี้ของอาค่ะอาผู้หญิงอาผู้ชาย แล้วก็ ตรงนี้นะคะว่างเปล่าเพราะว่า พ่อน้องแอมนะเอาไปทำธุระนะคะ ส่วนนี่ รถเก๋งของอามผู้หญิงนะคะ อาผู้หญิงชื่ออามอานะคะอาผู้ชายชื่ออาเต่านะคะ ชื่อ อันนะคะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อน้องแอม เนี่ยทุกคนรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อน้องแอม เป็นจักรยานออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวให้ดูอะไรออกกำลังกาย เห็นไหมทุกคน ให้ดูเลยนะไกลไหม ค่อยได้นะคะ ยังไม่ค่อยได้นะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้ไม่รู้กล้องมาหันไปทางไหนบ้างนะคะอันนี้ เป็นทองเลมอน ไม่ใช่ทองจริงนะคะอันนี้เป็นโซ่ทองแบบปลอมๆนะคะโซ่ทองปลอม อันนี้เป็นร่างเลมอนที่อาบน้ำนะคะ นี่กล่องเลมอนนี่ปลอกคอเก่า นะคะ แถมอันนี้เลมอนไม่ใส่แล้วเพราะว่ามันบาดคอ ส่วนอันนี้มันปลอกคอตั้งแต่เล็กเลยอ่ะอันนี้มันปลอกคอตั้งแต่เล็กนะคะ เสียงแหละ <laughs> พัสดุมาส่งที่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าของใครนะ อาจจะของพ่อหน่อย ชื่อก็ชื่ออะไรอ่ะ ตัวเล็ก <laughs> เมื่อกี้ถ่ายปูนะคะถ่ายปู นี่เป็นเปลนอนนะคะ ไม่เชื่อนะนอนให้ดู ทุกคน <laughs> เห็นหรือยังคะทุกคน ไปกลับมาที่เดิมละ นี่เป็นในบ้านของปู่เนี่ย อันนี้เป็นในบ้านนะเดี๋ยวพาไปดูกัน เราพาไปดูในห้องนะคะ นี่นะในบ้านอ้าวทำไมแสงมืดล่ะ <laughs> นี่ไงปรับแสงได้แหละ อ้าวใครนอนอยู่เอ่ย มอน <laughs> เลมอนนะคะ เข้าห้องกัน นี่นะคะข้างในห้องมี pop it อันใหญ่ด้วยอ้าวสวัสดีจ้ากระบองเพชรเต้น พรุ่งนี้จะรีวิวกระบองเพชรเต้นกันนะคะ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม และพรุ่งนี้ไม่ทำคลิปนะคะ นี่คนนี่กระเป๋านะคะกระเป๋ากระต่ายก็เมสแล้วก็หมวกของแอมนะคะ อันนี้เลี้ยงปลาในห้องด้วยปลาทองนะคะ ตัวหนึ่งตายไปแล้วนะ ตัวหนึ่งคือปลาทองนะคะตัวหนึ่งตายไปแล้วนะ เสียงนี้มันสะบัดขนนะคะ ให้เด็กญาตินะคะ เนี่ยทุกคนอันนี้ที่น้ำมันเราปั้นไว้นะ นี่แต่งนอนที่ย่านอนนะคะเลมอน นี่คือกีตาร์ นี่คือของเล่นนะคะ <laughs> เพียบเลย นี่นะทุกคน อันนั้นเตียงนอนปูนะคะ นั่นเป็นที่ราวตากผ้าเสื้อผ้านะคะ นี่เป็นตัวเครื่องแป้งของญาตินะคะ นี่เป็นราวตากผ้านะคะ นี่ถังขยะในห้องนี้ตู้เสื้อผ้านะคะแต่ตู้เสื้อผ้าเนี้ยไม่ได้มาก่อนนะคะ มีตู้เสื้อผ้าอันเก่าด้วยแต่ว่าอยู่ข้างบนบ้านนะคะเราไม่ได้ถ่ายข้างบนบ้านนะเพราะเราไม่ได้อยู่ข้างบนบ้านเราอยู่ข้างล่าง นะคะอันนี้การบ้านเพียบเลย การบ้านภาษาอังกฤษอันนี้วาดรูปพี่แตงกวานะคะ ส่วนนี้คณิตศาสตร์ ส่วนนี้มานะมานี ส่วนนี้วาดรูปของเล่นนะคะ ส่วนนี้ ก็เป็นวารคดีนำนำ ทักษะภาษา ใบบกเอ้ย อ่า ภาษาพาทีนะคะ ภาษาอังกฤษอันใหม่ นะคะ แล้วก็ไอ้อันนี้ข้างล่างก็เป็นกระดาษแผ่นๆถักเป็นใบงานนะคะ แล้วก็มีข้อสอบด้วยนะจะทำได้นะคะ แล้วก็มีอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นการ์ดวันแม่นะคะ การ์ดวันแม่ ว่าเลยวันแม่มาแล้วนุอันนี้เป็นที่ติดนะคะ เป็นกำแพง ติดไว้ นะ <laughs> ทุกคนดูรูปเครื่องบิน นี่ <laughs> อันนี้ตอนเด็กๆค่ะ นี่ อันนี้แม่น้องแอมนะนี่แม่น้องแอม นี่แม่น้องแอม นี่ก็แม่น้องแอมนะคะ แล้วนี่น้องแอมตอนเด็กๆนะคะ เหมือนผู้ชายมากเลยเนี่ย อันนี้ก็ตอนเด็กๆ อันนี้ไปไขได้ที่อ่าต่อวิสาตอนที่โควิดยังแบบ น้อยๆอยู่นิดนึงนะคะ ส่วนนี่ ตุ๊กตา มีตุ๊กตาตรงนั้นด้วย ของเล่นอีกแล้ว แผ่น pop it pop it มีสามอันนะคะ นี่อันนั้นเป็นโต๊ะอันนั้นเป็นโต๊ะทำการบ้านนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพ่อตุ๊กตานะที่รีวิวกี่ ส่วนนั้นเป็นตู้เก็บของนะคะ ฮ่า ตอนนี้ตู้ลับๆอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ เป็นตู้เก็บของ พวกอื่นๆนะคะ นี่เป็นที่จด นะคะ แล้วก็ดีที่วัดไข้นะที่วัดไข้ ตอนนี้มาดูกัน ไม่ค่อยออกนะ อุ้ย คิดถึงมากเลย ไอแผ่นเก่านะคะ พังแล้ว นี่ของเล่นใต้นี้ คิดถึงมากเลยอ่ะ แต่น้องนะคะ พังแล้ว <laughs> น้องไอแผ่นพังแล้วนะคะ เดี๋ยว นึงนะทุกคน เราหยุดต้องแป๊บนึงทุกคนเมื่อกี้ เราปิดตู้นะคะ นี่เป็นที่นอนของแม่นะ อันนี้เป็นเมจินะครับ เมจิเปื้อน ส่วนนี้เป็นที่นอนของพ่อนะคะ ตรงกลางนี่น้องแอมนอนนะคะ ตรงกลางนี้น้องแอมนอนนะ ตรงนี้พ่อน้องแอมนอน ส่วนนี้แม่น้องแอมนอน นะคะ นี่ทุกคนเราเจอลูกบิดด้วยลูกบิดอันเล็กอะ ตอนนี้ทุกคนใครใครเคยเล่นกันบ้างเลย หืม ใครเคยเล่นกันบ้าง อันนี้เล่นโคตรยากเลยอะทุกคน แต่น้องแอมพอเล่นได้อยู่นะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราขอเวลาไปทำอันนี้แป๊บนึงนะทุกคนทุกคนสรุปว่าได้แบบนี้นะเนี่ย ไม่ได้เท่าไหร่ได้แค่หนึ่งสองเอง เพราะว่าไอเนี้ยไอเลขสิบเอ็ดมันขัดขวางเลขสามนะคะ <laughs> คิดถึงมากเลยของเล่นพวกนี้นะเราไม่ได้เปิดมาใต้นี้นานมาก นะคะ นี่ตุ๊กตา อันนี้รูดได้นะคะรูดได้ มันเก็บหนังเงือกเลยเนี่ย ไม่เก็บปลานะคะมันเก็บปลา อ่าวันนี้เราก็รีวิวกันแค่นี้นะคะทุกคนงั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่ลงคลิปนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วใครยัง ใครอยากเป็นหมู่บ้านแอมสกุระนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดติดตามด้วยนะคะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้ะ อ้าวทุกคนเราลืมรีวิวอันนี้ นี่ กระดาษค่ะ <laughs> แล้วก็นี่มุมนี้ อันนี้ เป็นก็เป็นของอะไรไม่มากหรอกค่ะนี่ก็ส่วนขนมนะ นี่นะ แค่นี้แหละ ไปละ จุ๊บจุ๊บรักนะ